สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาการทำเสื่อกกค่ะ
ค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปติดตามรับชมในคลิปได้เลยค่ะ
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
การทอเสื่อกกมีการทอมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมากกว่า หกสิบ ปี ส่วนใหญ่เพื่อใช้สอยรับแขกในครอบครัว และสำหรับแลกเปลี่ยนสิ่งของซึ่งกันและกันในหมู่บ้านใกล้เคียง โดยเริ่มต้นจากการทอต้นกกสามเหลี่ยม หรือต้นผือ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด นำมาปลูกที่ริมหนองน้ำแพง ปรากฏว่าต้นกกเจริญงอกงาม มีความเหนียวแน่น เมื่อนำมาทอเป็นผืนมีคุณภาพคงทนถาวร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พัฒนากรได้เข้ามาส่งเสริมการทอ มีสมาชิกประมาณ ยี่สิบ คน ต่อมาได้พัฒนาสู่ตลาดสากล และนำออกจำหน่ายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่น สปป.ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย ซึ่งสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนมากมาย
แม่เริ่มเฮ็ดมาจักปีแล้วค่ะ
โอ้ยแม่เลี้ยงเฮ็ดเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นละลูกพ่อแม่พาเฮ็ด เฮ็ดแต่เป็นนักเรียนอยู่พุ่นละแห่งว่าปาดหลายแต่ป่านนี้ปาดเทละแบกเนาะ
อือฮึ
ปาดเทละแบกเอามามาสอยสมัยตะกี้สอย เดี๋ยวนี้ก็เจ้าเฮ็ดแบบนี้เลยบ่ได้สอย เลี้ยงเฮ็ดก็เฮ็ดกันพุ่นละแต่พ่อแม่พาเฮ็ดถ้าเกิด
ตั้งแต่เกิดพุ่นละหมู่แม่
แต่
พุ่น
ก็ได้
กี้เฮ็ดใช้เราธรรมดาแม่นบ่ค่ะ
ขายคือกันแต่ว่าซอยเอา ซอยเป็นน้อยๆ ผ้าออก บัดนี้ มันบ่ทันเพิ่นเฮ็ดว่าเราเฮ็ดอีว่ามันนุ่มก็เลยเจ้าก็เลยเฮ็ดแบบนี้ไปหมดเลย
อืม
ทางตลาดเขาเจ้าต้องการแบบนี้แบบนุ่มๆนี่ ก็เลยได้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ต้นกกแม่เอามาจากทางใดคะ
ไปซื้อบ้านใกล้เคียงนี่ล่ะ
อ๋อ
สมัยแต่กี้หมู่แม่ก็ปลูกเอาอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็เลยบ่มีเวลาปลูกเพราะว่าพื้นที่ปลูกนั่นที่สาธารณะนั่นเพิ่น มาปรับปรุงเขตเป็นสาเป็นหยังไปหมดแล้ว
อ๋อก็เลยเป็นชื่อเพิ่นเอา
แม่น เขตแถวบ้านนั่นสว่างโพนงามเขาเจ้าก็ปลูกเป็นไร่นาล่ะเพราะว่าเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าบ่เฮ็ดนาข้าวก็มีเขาเจ้าก็เลยเฮ็ดไหล ไหลปีหนึ่งก็ปาดอยู่สี่เที่ยพู้นแหม
อืม
อันนี้ก็นี่คือรอบสุดท้ายนี่หมู่แม่ไปซื้อมานี่เพราะว่าคันย่างเข้าหน้าหนาวแล้วต้นกกหมู่นี้มันสิบ่ยาว
อืม
มันสิขึ้นแค่แปดสิบเมตร ร้อยเซนเนี่ย มันสิบ่ได้หลาย สิบ่สูง
มันอยู่นำสภาพอากาศพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่น
การเกิดของมัน
ถ้าเกิดฤดูหนาวคันมันหนาวคักต้นต้นกกหมู่นี้มันสิบ่ยืดบ่สูง มันสิขึ้นอยู่หน้าร้อน
ความแตกต่างระหว่าง เอ่อ การเฮ็ดสากแต่กี้ เสื่อกกแต่กี้กับเสื่อกกปัจจุบันนี้มันแตกต่างกันจั่งใดคะ
ตอนนี้เราพัฒนาขึ้นหลายนะลูกมีการพัฒนาขึ้นหลาย คือแต่ก่อนเนี่ยก็เฮ็ดแบบไทบ้านไทบ้านเราซื่อๆแม่นบ่ เดี๋ยวนี้เรามีการพัฒนาคือ เวลา ลูกค้าสั่งหรือว่าสีก็พัฒนาขึ้น แต่กี้ก็เป็นสีแบบสีแบบ แบบสมัยเก่าๆเราเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาเป็นสีที่ว่าโทนสีลดโลกร้อนจั่งซี้นะ เออ สีตามที่เขาเขาให้เราทำ
เสื่อกกของเรานี่ค่ะ เอ่อ นอกจากขายหน้าร้านแล้วมีช่องทางใดที่สร้างรายได้ให้อีกบ่คะ
มีจ้ะ มีอยู่เป็นทางออนไลน์
จ้า
Shopee Lazada อืม ไปรษณีย์ TikTok จั่งซี้ มีหลายอยู่ หลายทางอยู่
แล้ว
เพิ่นมา มา มารับเอง
แล้วก็มีลูกค้าประจำเนาะค่ะ
จ้ะ
อ๋อ
แต่เราห่อแล้วเพิ่นก็มารับเอง อยู่บ้านเลย
ต้นแม่คือได้มาเฮ็ด
จ้ะมันรุ่นสู่รุ่นจากตาบรรพบุรุษ เมื่อก่อนเป็นผือ ตอนตอนเด็กๆเป็นผือ ตอนมาแม่มาแปรรูปนี่เอ้ยแม่มาใหญ่มามาเฮ็ดพัฒนานี่คือต้นกกบัดนี้หมู่แม่เฮ็ดก่อนหมู่พ่อก็เลยได้ไปโปรโมทให้หาประเทศ ไปโปรโมทของเอเชียน่ะ หาประเทศก็คือประเทศเวียดนาม ประเทศลาว สิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็จีน จีนนี่คือไปดูงานของสสวดอก ก็ไปดูงานไอ้ไปไอ้ไปขายก็รู้สึกว่าตอบรับดีอยู่ ขายดีที่สุดคือเวียดนาม แล้วก็แม่นี่เป็นผู้ออกตลาด ชาวบ้านนี่ เป็นผู้ทอ แม่เป็นว่าชุมชนมีรายได้ ถ้าสั่งเยอะเล็กตาซอยรักไทยน่ะ เล็กตาซอยน่ะมาสั่งพันผืน เฮาบ้านเฮาทอบ่ทันเฮาก็ต้องเฮาก็ต้องไป อำเภอต่างๆอีกคืออำเภอเชียงยืน แล้วแม่ก็ขายของเวลาเพิ่นมาแจกวิญญาณอยู่สารคามแม่ก็ไปขายเข้าร้านภูฟ้า ขายให้ประเทศดูแล้วก็คัดสรรได้ดาวไปขายของเมืองทอง ก็ได้สี่ดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวจะได้เข้าเมืองทองสองดาวหนึ่งดาวจังบ่ได้เข้าเมืองทอง ไปโฆษณาให้ เดี๋ยวนี้คนทัวร์เลยก็เลยหูจักว่าถ้าเป็นเสื่อกกลายมัดหมี่เขาจึงนึกถึงสารคาม
การทำเสื่อกกเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร
การเฮ็ดเสื่อกกมีประโยชน์หยัง หนึ่งแหละ มีรายได้ อ่า เป็นหยังคือมีรายได้ เราบ่ปลูกก็ได้ เราให้ชาวบ้านปลูก แล้วให้ชาวบ้านมาส่งมาให้เรา ชาวบ้านก็มีรายได้ เขาเรียกว่าอะไร กระจายรายได้สู่ชุมชน มีประโยชน์ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ด้วยเฮ็ดให้เรามีรายได้พร้อม แล้วก็ เราจากตัดต้นกกที่เป็นวัชพืช เขาเรียกว่าวัชพืชเนาะต้นกก เราสามารถเอามาแปรรูปจากที่เป็นสาดปกติ เราก็เลยมาแปรรูปอยากให้แบบ ขายหลายๆแบบหลายๆอย่างเฮ็ดหลายๆอย่าง คือสาดบ่จำเป็นต้องเอาไว้ปูนอน ปูนั่งอย่างเดียว สาดเราสามารถแปรรูปเป็นอิหยังหลายๆอย่างก็ได้ อาทิเช่นพวก จากสาดปกติเรามาเฮ็ดเป็นที่นอนเพื่อสุขภาพก็มี มาเฮ็ดเป็นแจกันใส่พวกดอกไม้แห้งมาเฮ็ดเป็นกระเป๋าแฟชั่นต่างๆเนาะมาเฮ็ดเป็นที่นั่งพระเขาเรียกว่าอาสนะพระนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งที่เราวางแบบกับเก้าอี้กับโต๊ะก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็นหมอน หมอนเต่าหมอนหนุนนอนก็มีค่ะ
การผลิตเสื่อกก ขั้นตอนที่หนึ่ง ตัดต้นกกที่โตแล้วตามที่ต้องการ จากนั้นคัดแยกขนาดและคุณภาพของต้นกก ขั้นตอนที่สอง นำต้นกกที่คัดแยกนั้นไปผึ่งจนกลายเป็นสีขาว แล้วนำมาย้อมสี เมื่อย้อมสีเสร็จก็นำต้นกกไปผึ่งอีกรอบ ขั้นตอนที่สาม นำต้นกกมาทอเป็นผืน แล้วนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ และทั้งหมดนี้คือขั้นตอนในการทำเสื่อกก เพื่อนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า หรือที่วางของและเบาะรองนั่งค่ะ
สรุปบทสัมภาษณ์ของคุณยายบุญเรือง จุดเริ่มต้นของการทอเสื่อกก เริ่มทำตั้งแต่ยังเป็นเด็ก โดยครอบครัวสอนให้ทำ เนื่องจากบ้านแพงปลูกต้นกกเป็นจำนวนมาก จึงนำมาแปรรูปทำเป็นเสื่อไว้ปูนั่งที่บ้าน จากนั้นก็เริ่มทำเป็นอาชีพเสริมรองจากอาชีพเกษตรกร นำส่งออกขาย และสร้างงานสร้างรายได้พอจุนเจือครอบครัว สรุปบทสัมภาษณ์จากคุณยายนาง ที่มาของต้นกก สมัยก่อนปลูกต้นกกไว้ในพื้นที่สาธารณะ สามารถไปตัดมาทอเสื่อกกได้ แต่ปัจจุบันไม่มีเวลาที่จะปลูกเอง จึงไปซื้อตามหมู่บ้านใกล้เคียง สรุปบทสัมภาษณ์ของคุณพ่อสุรินทร์ ความแตกต่างของการทอเสื่อในอดีตและปัจจุบัน ในอดีตจะใช้อุปกรณ์ในการทอเสื่อกกที่เรียกว่าโฮง และมีการย้อมเส้นกกด้วยแม่สีหลักคือสีแดงและสีน้ำเงิน แต่ในปัจจุบันมีการพัฒนามาใช้จักรในการเย็บเสื่อ ซึ่งมีความสะดวกรวดเร็วกว่าเดิม และมีการย้อมสีเส้นกกให้มีการไล่ระดับสีอย่างสวยงาม และมีลวดลายใหม่ๆมากขึ้น เช่น ลายมัดหมี่ สรุปบทสัมภาษณ์ของคุณแม่เนตรบพิตร ช่องทางการจำหน่ายสินค้า มีการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น เพจ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ช้อปปี้ และการนำส่งทางไปรษณีย์ และสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่หน้าร้าน สรุปบทสัมภาษณ์ของคุณแม่อุดม การส่งออกสินค้าที่ทำจากต้นกกสู่สากลระดับโลก จากการทอเสื่อกกธรรมดาได้มีการพัฒนาด้วยการทอให้เป็นกระเป๋าแฟชั่น รองเท้า หมอน และเสื่อเพื่อสุขภาพ และได้นำสินค้าส่งออกไปยังตลาดโลก อาทิเช่น ประเทศเวียดนาม ลาว สิงคโปร์ มาเลเซีย และจีน สรุปบทสัมภาษณ์ของพี่เปีย ประโยชน์ของการทอเสื่อกก สามารถสร้างงานสร้างรายได้ และสามารถนำต้นกกที่เป็นวัชพืช มาแปรรูปเป็นเสื่อและผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกมากมาย การทอเสื่อกก ถือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านแพงที่สืบทอดกันมาแบบรุ่นสู่รุ่น ซึ่งได้มีการนำศาสตร์พระราชาของรัชกาลที่ เก้า ในเรื่องหลักการทรงงาน มาประยุกต์ใช้ในการทอเสื่อกก สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว ดังนี้ ข้อ เจ็ด ไม่ติดตำรา การทอเสื่อกกใช้กระบวนการทำงานที่ยืดหยุ่นต่อสภาพสังคมของบ้านแพง เมื่อมีการปลูกต้นกกเป็นจำนวนมาก ก็นำมาทอเป็นเสื่อ และไม่จำเป็นว่าจะต้องทอเป็นเสื่อเสมอไป แต่ยังสามารถทอเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เพิ่มมูลค่าของสินค้าได้อีกด้วย ข้อ แปด รู้จักประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด การทอเสื่อกกเป็นการนำต้นกกที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาแปรรูป ย้อมสี แล้วสานทอให้เป็นแผ่นผืน ใช้สำหรับรองนั่ง ด้วยความเรียบง่ายและประหยัด โดยไม่ต้องลงทุนสูง หรือใช้เทคโนโลยีที่ยุ่งยากมากนัก